พีนะ่นอ้องอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีพีที่บุญถ่า,ายวิดีโอให้พี่น้องเบ่งบุญูให้งอกฟงเก็บเอาไว้เอาไหนเน๊ะเออหัวบุมีเ <laughs> จ้าข้องมันใช่แล้วเจ้าข้องมันฟ้าวเป็นตัวนี้บุมีหัวนี่นะจะจะาข้องมันจะาข้องมันหู้ Kilim, hoa với yên, paup bên tê lệch bùi hoa. Nó mèn mèn nèo nín nèo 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 อ้าวเป็นยังอัปเดตให้พี่น้องเบิง้งโอ้คักไลคักไลงามเล้อเด้อพี่น้องเหินงอกฟองนะ้ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบ,บุญทุกท่านทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้วมื่นก้อนึงอ่ะมนมีฝ้ามีประตูแล้วก็งามนะพี่น้อง

นี่บ่เก็บเหล็กเก่าอน่างเก็บเหล็กตกบุมีเนาะบุมีก็บอกค่อยเข้าไปเหรอวะเนี่ตัวนึงนะเนี่ยว่าอยอื่นก็บม่ได้ยินหรอกนี่ วังสุกเสือหัวคนเด้อริเินเสียงอ๋อแล้วแล้วนี้เราซื้อกะเจมากให้เด้อมากไรอันทองกะเจเอากะเจน้อยไหมฮะห้างะเดี๋ยวเขาจำเป็นแหละเย็นดี ย่าเลยวกพงนอนเพเดียวตะตัวนี้คันงวกได้ก็ดึงไหมได้ปะต,ตัวนี้ือจ้องไว้ตัวนี้ประดัได้ตอกมันเป็นไงครับมันเปินเต็มนมันเปูพื้นแล้วเราก็ใสาร์ฟ้าพี่น้องโอนี่นะปูพื้นปูพื้น าซพื้นาซฟ้าแล้วกะที่ว่าตีซี่นาะพี่นะ้องตีซี่นาคุณอยเอารถแท็กมาซ่องแผ่นบ่พอเนี่ซ่องแผ่นในแต่นี้เนี่ยซ่องแผ่นในแต่เบื้องเดียวคิดว่ามันสีนั้นกันเขาจะเอาเอาหั่งนี้ลงอีกเนาะคันจะสร้างเอาเอาทางนี้ลงอีกแท,ากท่มันบกพร่องมา มันโดยทั่วไปบนอย่าง่ายอมให้พี่น้องเบิ่งเล็นบ่แจ้งบ่อเริอมพิงพิงก่อนนะ เามุนมาตอกกะนก้ตัว้าผจังหวยังมนะน,นี่แกบองตนะันี้ของมของชอบมันใหญ่เหลืเกินเสียบใสวางลง

ฝ้าในกระเซียาตัวนี้เด้อพี่น้องเอาไม้นี่เลยใช่นะเปลี่ยนฟ้าน่อยบ่พอนี่ทีเดี๋ยวตัวไม้มาเสริมตัวไม้มาเสริม เดนดฮอนขนาดเลยมืงเนี่ยขนบมดทกหลอดเดนดฮอนอ่ะพี่น้องดังที่บี่โยบออกบอกให้พี่น้องฟังอะไรเนาะว่าอ่ามือนี้เขาจ้ากระมุงซ้ำแหมมุงซ้ำแล้วก็ตีในแฟนสะพื้นแล้วต่อไปก็ตีไดย์เซฟ้าเดย์เซฟ้าแล้วก็ เบิ้งกับเบิ้งจริงเบิ้ง,บบง,งยังฟ้านี่ยังไม่ซีเพดนี่บคุคคลนี่ <c oughs> เออเพราะว่าตามที่ไล่กับในสร้างก็จะว่าซื้อไม่ซีเพดทั้งสามสิบโตสินะสามสิบโตแล้วก็ไม่ห้ากุศิษฐ์ฉตามรายการนั้นมัน อ่าสิบเอ็ดโตแต่หางกสิบกรเลือดส่องรโตเนี่ะเลือกกับโบเลือดอ่ะไม่้องกับชีเดย์ไส้นี่แหละเลือกกับโบเลือดอห้างกองฮันคาถาจะเสริมกับเสร่มใดเนาะมันอ่อนบางเทอมันอ่อนกับเสื่มนะแล้วก็ตัวส้ากระซี่ฮันซื้อมาก็ใบมุงห้องน้ำเด้บ้านซะตัวบุพอนี่ก็จะมีไม้ซีเปดกับไม้แฟนนี้เนาะไม้แฟนนี่ก็สีบุพอซื้ออีก ตัวนึงตัวนึงนี้เพื่นไล่่าตัวละสาวพันนะอันนี้นะสาวพันคลิป่ะตัวตันคลิปสีบค่ะภาษาที่เพื่อนว like ่ากันนี่มันเป็นภาษาอัน่ะยูเมียน เป็นเป็นเผ่าเผ่ายาวนะเผ่ายาวหรือเผ่าอิ่วเมียนเนาะบุญโลองแดงนั่่อยู่ก็บ่ฮู้คอมเพิ่นซําดอกอ้าวบุญโญก็ให้พี่น้องเบิ่งคือจังซั่นเด้อเดี๋ยวอ่ามื้อน้าเนาะหลังจากเดี๋ยวเรบุญโญก็สิได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งประตูก็สิอยู่นีแหละประตู ต่างขึ้นกับชียูทางนั้นเนาะให้คันได้ขึ้นหน่อยนึงเดี๋ยวพี่น้องเด้อยบุญยองอัปเดตนะพี่น้องเบิ้งคือจังสันขอบใจเลยได้เดี๋ยวได้บุญยองกระชีดให้มันแล้วแล้วก็ชีเดชห้องน้ำตืมห้องน้ำบุแน่ใจว่าห้องน้ำเพิ่นสีเฮ็ดใส่หม้อนี้เบาดีกว่าสีเฮ็ดใส่ทางพี่ à say hai nông sau lào, nông sau, khóc qua sau để du để say nằm với ta, nó và chỉ pin nào đây đại ừ, việt bye, bye ở nát chơi biết